หุ้นเทรนขาขึ้นใน Set ห้าสิบ สวัสดีครับทุกคน พบกับผมแมลงเม่าสีเขียว ผู้ที่จะพาทุกคนไปสู่เส้นทางสีเขียวอันสดใส ครับวันนี้ผมมีหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นที่จัดอยู่ใน Set ห้าสิบ มาฝากทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเราซื้อหุ้นในตอนขาขึ้นนั้น โอกาสที่เราจะได้กำไรก็มีสูงกว่าตอนขาลงแน่นอนครับ หุ้นใน Set ห้าสิบ นั้นมีทั้งตัวที่อยู่ในขาขึ้นและตัวที่อยู่ในขาลง แมลงเม่าสีเขียวได้คัดสรรหุ้น เจ็ด ตัวที่กำลังเป็นเทรนขาขึ้นมาฝากดังนี้ ตัวที่หนึ่ง CBG หรือคาราบาวกรุ๊ปนั่นเอง ประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายและบริหารจัดการจำหน่ายเครื่องดื่มบำรุงกำลังและเครื่องดื่มอื่นๆครบวงจร ตอนนี้ราคาเขาก็วิ่งอยู่ที่ประมาณแถวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ติดลบไปที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากกราฟที่เป็นกราฟมันนะครับ ครับ CBG ตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปทำ all time high อยู่ณปัจจุบัน ตัวที่ยืนยันขาขึ้นก็เป็นตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเส้นสัญญาณ ดี ไอ บวกที่เป็นเส้นสีเขียวกำลังเชิดหัวขึ้นไปนะครับ กราฟในเดือนนี้ขึ้นมาแรงมากนะครับ ก็ถ้าใครจะเข้าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อาจจะรออีกสักนิดนึงให้เขาย่อลงมาก่อนนะครับ ค่อยหาจังหวะเข้า ทีนี้มาดูใน Time Frame Week กันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่แคบลงมา ใน Time Frame Week นี้ตัวสัญญาณ เอ ดี เอ็กซ์ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ โดยสัญญาณ เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ย confirm ไปทางทิศทางบวกนะครับ สำหรับกรอบราคาผมตีไว้ที่แนวรับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้ตีจากกรอบราคาเดิมที่เคยเคลื่อนไหวกันอยู่ในรอบก่อนหน้านี้ครับ ยังไงก็ระวังแรงเทขายทำกำไรในช่วงปลายสัปดาห์ด้วยนะครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ชื่อ com7 นะครับ ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้า ไอ ที ประเภทคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ต และอุปกรณ์เสริมที่เกี่ยวข้อง ผ่านช่องทางจำหน่ายหลัก รวมทั้งให้บริการศูนย์ซ่อมสินค้าแบรนด์ Apple ด้วยครับ com7 ใน Time Frame Month ในกรอบราคาทิศทางเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ส่วน เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยืนยันสัญญาณเป็นสัญญาณบวกนะครับ โดยเส้นสัญญาณ ดี ไอ เคลื่อนไหวอยู่ในโซนแดนบวกครับผม ทีนี้ก็มาดู Time Frame Week กันบ้างนะครับ แนวรับอยู่ที่ สามสิบแปด บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาท ถ้าย่อลงมาในตอนนี้แนวรับแรกก็คือ สี่สิบสอง บาทครับ และถ้าผ่านแนวต้าน สี่สิบห้า บาทขึ้นไปได้ ก็จะขึ้นไปเล่นในกรอบราคาบนครับ ส่วนตัว confirm สัญญาณทิศทางบวก ก็จะเห็นว่าตัว ดี ไอ บวกนะครับ ตัดสัญญาณ ดี ไอ ลบ แล้วก็ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ตัวที่สามนะครับก็คือ EA บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ ประกอบธุรกิจหลัก สาม กลุ่ม หนึ่ง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล สอง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน และ สาม ธุรกิจอื่นๆ เช่น ธุรกิจพัฒนาและจำหน่ายแบตเตอรี่ ธุรกิจบริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจวิจัยและพัฒนา มาดู Time Frame Month กันก่อนนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ ในรอบเดือนนี้ EA ถือว่าขึ้นมาแรงมากครับผม ถ้าจะเข้าในราคานี้ผมคิดว่ายังไม่น่าเข้านะครับ เพราะว่าเพราะว่าเขาเข้าใกล้แนวต้านเดิมที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้ด้วย มีสองแนวทางครับ คือรอย่อแล้วค่อยเข้าเก็บ หรือรอให้ผ่านแนวต้าน แล้วค่อยซื้อตามครับผม มาดูแคบลงมานะครับในกราฟรายสัปดาห์ เจนว่าเขาขึ้นชนแนวต้านมา สาม ครั้งแล้วนะครับ ถ้าย่อลงมานะครับ แนวรับแรกก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทครับ ถ้าหลุด หกสิบเอ็ด ก็จะลงมาที่ ห้าสิบหก เลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ Global หรือบริษัทสยาม Global House นั่นเอง ก็จะจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง วัสดุตกแต่งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ แบบครบวงจร ในกราฟมันก็เป็นเทรนขาขึ้นเหมือนกันนะครับ จากกราฟนี้เขากำลังทะลุแนวต้านเดิมขึ้นไปนะครับ เราลองมาดูกรอบที่แคบลงนะครับ ในกราฟ week ในกราฟ week จะเห็นชัดเจนว่าเขาทะลุแนวต้านเดิมขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งในทางเทคนิคถือว่าน่าสนใจมาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะยืนอยู่หรือไม่ครับ มาดู indicator ประกอบนะครับ ตอนนี้ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ตัดสัญญาณเส้น ดี ไอ ลบไปอยู่ในทิศทางแดนบวกแล้วครับ ตัวที่ห้าครับ KBANK เป็นหุ้นในกลุ่มธนาคาร ในกราฟมันนะครับจะเห็นว่า สาม เดือนหลังเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาติดต่อกัน หลังจากที่ลงต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็เริ่มกำลังสร้างฐานอยู่ และตอนนี้กำลังเข้าใกล้เส้นแนวต้านสำคัญ และมีเส้นกดรออยู่ตามภาพนี้เลยครับ เส้นสัญญาณกันบ้างนะครับ ถ้าเส้นสัญญาณสีเขียวตัดเส้นสัญญาณสีแดงขึ้นนะครับ ถึงจะถือว่าเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ มาดูกราฟรายสัปดาห์กันบ้างนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ยังมีเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย กดไว้อยู่นะครับ ถ้าผ่านเส้นนี้ไปได้จึงจะเริ่มน่าสนใจมากขึ้นครับ มาดูแนวรับกันบ้างนะครับ แนวรับแรกอยู่ประมาณแถวแถวหนึ่งร้อยสิบ บาท ถ้าหลุดก็จะลงไปที่แนวต้านถัดไปตามลำดับครับ ตัวที่ หก SCC หรือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด ทำธุรกิจอยู่ สาม ธุรกิจหลักคือ ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ธุรกิจ chemical และธุรกิจ packaging มาดู Time Frame Month นะครับ โอ้ ชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังติดแนวต้านอยู่ เป็นแนวต้านใหญ่ซะด้วยนะครับ มีทั้งแนวต้านเดิม แล้วก็มีเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย กดไว้อยู่ครับ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ผ่านนะครับตอนนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้เขามีแนวต้านอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เบื้องต้น มาดู Time Frame Week กันบ้าง ราคาเข้าไปใกล้เส้นแนวต้านมากแล้วนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือ ราคายังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ได้อยู่นะครับ แล้วก็เส้นสัญญาณ เอ ดี เอ็กซ์ ก็เป็นบวกครับ แต่ผมว่าถ้าจะให้สวย ราคาต้องยืนเหนือ สี่ร้อย บาทได้ครับ จึงจะดูดี ตัวสุดท้ายตัวที่ เจ็ด SCGP หรือบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัด ให้บริการธุรกิจโซลูชันด้านบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานนะครับ ในกราฟมันก็จะเห็นว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาก็เป็นขาขึ้นมาตลอด กราฟส่วนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟ week กันเลย ในกราฟ week ก็จะเห็นว่าเป็นทิศทางขาขึ้นชัดเจนนะครับ ไปดูใน Time Frame Day นะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ แนวรับแรกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก บาท แนวรับถัดมาอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทครับ ส่วนตัว เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังเป็นสัญญาณทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นที่อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นทั้ง เจ็ด ตัวที่เม่าสีเขียวเอามาฝากในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมไปทำการบ้านเพิ่มนะครับ และข้อสำคัญที่สุดก็คือการหาจังหวะเข้าซื้อ อย่างไรเพื่อนๆควรจะศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการหาจังหวะเข้าซื้อด้วยนะครับ สุดท้ายการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวนะครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเม่าสีเขียวด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี พอร์ตสีเขียวๆกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ